คนดีขี่ Honda คนบ้าขี่ซู นะครับ วันนี้เป็น เรื่องราวของ Suzuki Super Best จะมารีวิวการใช้งานเอา นะครับรถ10กว่าปีแล้วป่านนี้จังสิมารีวิวเนาะครับเนาะ <laughs> ไปอยู่ไสนอนะครับ ตามช่องต่างๆนี่ ก็ ซุปเปอร์ไบค์นะครับ ในรุ่นต่างๆนะครับในประกาศซูเปอร์ไบค์เนี่ย หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวเนี่ย จะเป็นเจ้าตลาดอย่าง Honda พวกเวฟพวกอะไรเนี่ย พวก Honda Yamaha อะไร เห็นรีวิวมาเยอะแล้วนะครับก็ อยากจะนำเสนอนะครับรถที่อยู่นอกกระแส นะครับตัวนี้นะครับว่าการใช้งานเป็นยังไง นะครับ สมรรถภาพ สมรรถนะ เท่าที่ผม รู้ประวัติคร่าวๆนี่จะเป็น ประมาณช่วงปี 2004 รุ่นนี้ก็จะมีความพิเศษเตะตา นะครับขี่ไปไหนก็ไม่เหมือนใคร เพราะไม่มีใครเหมือน เพราะคนใช้กันน้อยนะครับ ความพิเศษของเขาของรุ่นนี้ก็จะอยู่หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับความพิเศษของเขานี่นะครับ ดิสเบรก นะครับจานใหญ่เบิ่มเลยนะครับดิสเบรกหน้าจานใหญ่เบิ่ม นี่นะครับมาพร้อมกับชุดล้อแม็กของเขาซึ่งเป็น ชุดเดียวกันกับ Suzuki Raider นะครับในสมัยนั้นนะครับเป็นล้อแม็กชุดเดียวกันเลยขนาดวงล้อ17นิ้ว นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่ เด้อพี่น้องนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าโช้คเนี่ย โช้คตัวนี้นะครับไม่ใช่โช้คเดิมนะครับเพราะว่าผมเอา โช้คเดิมมันรั่วไปแล้วข้างหนึ่ง แต่เราจะไปซื้อแค่ข้างเดียวมาเปลี่ยนมันก็กระไรอยู่ ก็ไปซื้อโช้คตามตลาดทั่วๆไป เอามาใส่ ซึ่ง ความยาวมันก็จะยาวกว่าของเดิม พอทีนี้ความยาวของเดิมเนี่ยเอามาใส่แล้วโอ้ท้ายโด่งเลย ท้ายโด่งแล้วก็มีความแข็งนะครับ ปกติรถรุ่นนี้เนี่ยช่วงล่างมันแข็งกระด้างอยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างก็จะแข็งกระด้างอยู่แล้ว พอมาใส่โช้คที่มันสูงขึ้นมายิ่งแข็งไปใหญ่เลยก็ เอาตัวนี้มาทด นี่ ตัวนี้ มาทดออกมาอีก นะครับปรับองศามันก็ได้ความนิ่มนวลกลับคืนมา นิดนึงนะครับ พอรับได้อีกทั้งความสูงก็เท่าเดิม นะครับ ล้อหลัง ก็จะเป็นดิสเบรกเช่นเดิม เช่นกันนะครับเป็นชุดดิสเบรกหน้าหลังเลยทีเดียวนะครับนี่คือจุดเด่นหลักๆของเขานะครับและอีกจุดหนึ่ง ของรุ่นนี้นะครับ นี่เลย นี่เห็นไหมครับ รุ่นนี้คลัตช์มือนะครับคลัตช์มือ4เกียร์เครื่องยนต์4เกียร์125 ซีซีคลัตช์มือ นะครับ ก็ใช้ดีทีเดียวโอ้ คือเปียกแต่ละหัวนะ เปียกแฉะเยิ้มเลยเนาะนะครับ รถใช้มา10กว่าปีนะครับ ก็ดูสภาพครับเห็นเก่าๆอย่างนี้นะมันเยิ้มๆอย่างนี้นะครับ110เนี่ยโอ้ สบายๆนะครับ แต่ถ้าจะเอา120ก็ต้องมีการหมอบนิดๆนะครับสำหรับเขานะครับจุดเด่นตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ U-Box มโหระทึกมากนะครับกล่อง U-Box ใส่หมวกกันน็อก ได้นะครับหมวกกันน็อกจักรยานใส่ได้สบายเลยตัวนี้นะครับ นี่ จุดเด่นอีกตัวหนึ่ง เอามันจุดเด่นหรือมันจุดเสียแล้วเนี่ย หน้าปัดเรือนไม้นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับที่มันแตกร้าวเป็นลายงาอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้เป็น ไมล์ดิจิตอลนะครับ นี่ครับเกียร์น้ำมันก็เป็นดิจิตอล เห็นนะฮะ ระบบเกียร์ของเขาก็ เป็นเกียร์รถสปอร์ตเต็มรูปแบบเลย นะตัวนี้ ส่วน เกียร์น้ำมันนี่ก็ เข้าใจว่าเป็น ชุดฟิล์มเสื่อมสภาพ ก็มีการลอกกันอะไรข้างในก็แสดงผลอะไรไม่ได้แล้วครับผมก็จูงบ่อยๆนะครับกับปัญหาตัวนี้นะครับเดี๋ยววันหลัง จะซื้อชุดซ่อมมาแล้วก็จะได้รีวิวอีกทีนะครับ ทีนี้มันว่าด้วยเรื่องจุด นะครับ ข้อดีของมัน นะครับเอาข้อดีก่อนนะครับเพราะข้อเสียมันก็เยอะ <laughs> ข้อดีของไอ้ตัวนี้นะครับเมื่อเทียบกับตัวโน้น นะ ไอ้คันโน้นที่ผมรีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับเป็นมินิรีวิวในการเปลี่ยนไฟหน้า เปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับ คันโน้นนะครับ ข้อดีมันคือประหยัดน้ำมัน แล้วก็ช่วงล่างที่นิ่มนวล แล้วก็งานประกอบ ชิ้นส่วนของมัน ไม่ดังกุกกักกุกกักกุกกักเหมือน ยี่ห้ออื่นๆในพิกัดเดียวกันนะครับ ซึ่งต่างจากไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยโอ้โห นี่ครับ ดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับนี่หน้ากากนะครับ ทั้งที่ตอนประกอบผมประกอบข้างในเนี่ยหรือว่าอะไร ตามรอยต่อรอยเชื่อมมันเนี่ย ก็ใช้ เทปกาวสองหน้าซีลตรงไหนที่คิดว่ามันจะดังซีลแต่ถึงขนาดนั้นมันก็ยังดังอยู่ดีครับไม่รู้มันดังอะไรอ่ะก็ปล่อยให้มันดังไป นะครับ เครื่องก็เยิ้มๆอย่างนี้นะครับแต่ว่ามีความแรงนะครับตัวนี้ แรงสั่งได้เลย เป็นรถ อะไรก็ไม่รู้นะครับเก่าๆแต่ว่าเครื่องแรงดีเหลือเกินนะครับ มิน่าเขาถึงบอกว่า คนบ้าขี่ซูนะครับ นี่ครับ มันคงจะบ้าๆนะครับเจ้าของมันก็บ้าด้วยนะครับเนี่ยที่รีวิวอยู่เนี่ยบ้าด้วยอินดี้ด้วยนะครับ <laughs> ก็ไปจอดที่ไหนก็ ที่นครพนมรู้สึกว่าจะมีผมคันเดียวที่นั่นมั้งครับ เท่าที่หาเจอผมไปในเมืองหลายครั้งแล้วไม่เห็นสักทีเลยรุ่นนี้ นะครับ มีแต่ผม คนเดียวในรัฐขี่นะครับ อ่ะทีนี้ข้อดีของมันก็บอกไปแล้วนะครับว่าเครื่องแรงดีนะครับปัญหาจุกจิกก็ไม่ค่อยมี นะครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งปีกาวนี้ที่ ซ่อมปั๊มกระทุ้งเนี่ยครับ เบรกมันติด นะครับเพราะว่ามันใช้มานานแล้วเป็น10 ปีแล้ว ทีนี้ก็ซื้อปั๊มเบรกมาใหม่จาก Lazada จะมาเปลี่ยน พอดีว่าเอามาวัดดูแล้วเนี่ยจุดยึดน็อตอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่พอดีกัน ก็เลยซื้อ ชุดซ่อมมาลองซ่อมดู ก็ซ่อมได้ นะครับ ซ่อมได้ ในราคาที่100 กว่าบาทนะครับไม่เกินนี้นะครับ ซ่อมชุดเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ เครื่องแรง นะครับดิสเบรกหน้าหลังนี่คือจุดเด่นจุดดีของเขาเลย แต่ข้อเสียนะครับตัวนี้ข้อเสียเอาละทีนี้มึง <laughs> ข้อเสียนี่ เดี๋ยวนี้เลยครับ สตาร์ทตีนนี่แหละครับ มันสตาร์ทนี่ครับถ้าไม่รู้จักจังหวะมันเนี่ยนะครับถ้าใครไม่เคยนี่นะครับ มันดีดสนนองเลือดสาดมาหลายคนเลยเด้อครับนี่นะครับเมื่อกี้ของผม นี่นะครับอันนี้คือข้อเสียเขาเลยสตาร์ทแข็งนะครับ สตาร์ทแข็งมากๆต้องกระทืบเร็วๆแรงๆเลยนะครับตัวนี้ จะมาโยโย่ยอมๆนี่บ่ได้เลยครับมันดีดสนนองเอาตัวนี้ นะครับ นี่ข้อเสียของเขานะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับไวร้ายเลยข้อเสียของเขาคือดีดสนนอง แล้วก็เดินเบาเดินเบานี่ดับอย่างเดียวครับ รถแรงนะครับ ต้องเลี้ยงรอบเอาไว้นะครับ เดินเบาดับนะครับ ต้องเลี้ยงรอบเอาไว้ยังกับรถแข่งสนามเลยนะครับ ปาดโทษมันจะเป็นจัวหันเมียบนตัวนี่ เป็นอเล็กลินบนได้เนี่ย <laughs> เลี้ยงรอบสักหมื่นรอบผมว่ามันจังสิบ่ดับหรือจังได ตัวนี้อีกนี่ ชุดสีนี่ เนี่ย ชุดสีเนี่ย ไอ้รุ่นนี้เนี่ยโอ้เป็นรุ่นที่แบบ น่าเกลียดน่าชังมากเนี่ย มันจะแตกจะหัก ช่วงเนี้ย เห็นเกือบทุกคันเลยนะครับมันจะหักช่วงเนี้ย หักออกไปเลยเพราะชุดสีมันเนี่ยเป็น พลาสติก ABS ก็จริงแต่มันเป็นแข็งๆอ่ะเป็นแบบแข็งๆกรอบๆเนี่ยตัวนี้ ผมก็แก้โดยวิธี ใช้อีพ็อกซี่นะครับ ผมซื้อชุดสีมาใหม่แล้วใช้ อีพ็อกซี่ ผสมกันนะครับเป็นแบบ AB นะครับที่เป็นกระปุก นะครับ เอามาแล้วก็ผสมผสมแล้วก็มานี่เลยมาปูข้างในเลยช่วงที่มันหักบ่อยๆนี่ครับเนี่ย นี่ ปูข้างในแต่ว่าตัวนี้มันมองไม่เห็นแต่ว่า มันมืดๆเห็นไหมครับ มันมืดหน่อย ทั้งสองข้างเลย นะครับมันก็จะแก้อาการ ปัญหาที่มันแตกหักบ่อยช่วงนี้เนี่ยอยู่ได้โอ้ ให้เหมือน รถชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับที่มันควรจะเป็นนะครับไม่ใช่ว่าขี่ๆไปแล้วก็หักเอาดื้อๆโดยที่ไม่ได้เป็นอะไรมันก็หักก็แตกก็หักไปสักงั้นนะตัวนี้ นี่คือข้อเสียของมันแบบเห็นๆเลยของ Suzuki Best เนี่ย Smash ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีแล้วก็อย่าลืมนะครับรื้อออกมาถ้ายังไม่แหกนะฮะ รื้อออกมาแล้วก็เอาอีพ็อกซี่มา โป๊ข้างในเลยนะครับเนี่ยโป๊ช่วงเนี้ยช่วงที่มันหักๆนี่แหละ รับรองนะครับ คงสภาพเช่นนี้ นะครับ อยู่กับเรานานๆเลยนะครับ ตรงไหนอีก บังโคลนหน้าโอ้อันนี้ไม่เกี่ยวครับอันนี้ผมลงไปวัดพื้นที่ไหนก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้วนะครับ วัดไปวัดมาก็มันก็จะจากยาวๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสั้นเหลือกุดุดอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
<laughs> ตรงไหนอีก ไม่มีแล้วครับ ข้อเสียมันก็มีประมาณนี้แหละครับข้อดีมันก็มีประมาณนี้นะครับบวกลบคูณหารแล้วก็เป็นรถที่ใช้ได้นะครับใช้ได้สวยนะครับไม่เหมือนใคร นะครับผมว่าสวยนะ เพราะว่าดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ถ้าชุดสีชุดสติกเกอร์ของมันอยู่ครบเนี่ย ผมว่าจัดว่าเป็นรถที่สวย รุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หายากนะครับผลิตออกมาน้อย นะครับ ขี่ไปไหนก็ คนก็จะมองว่ารถรุ่นไหนวะเนี่ยอะไรครับเพราะมันมีน้อยนะครับก็จะ เป็นจุดเด่นของมันอยู่พอสมควร ครับก็ประมาณนี้ครับในการรีวิวนะครับ Suzuki Super Best 125 จากตำนานที่ว่า คนบ้าขี่ซูก็ ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ